อำเภอบาเจาะเป็นประตูสู่จังหวัดนราธิวาส อยู่ร่วมกันเสมือนญาติไม่แยกเชื้อชาติและศาสนา ตำบลบาเระเหนือเป็นหนึ่งใน 6 ตำบลของอำเภอบาเจาะ อาชีพหลักคือเกษตรกรรม รองลงมาคือรับจ้างทั่วไป ประชาชนนับถือศาสนาอิสลาม 100% มีการดำรงชีวิตตามวิถีของชนบทที่เรียบง่าย จนบางครั้งขาดการวางแผนชีวิต ขาดการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองและครอบครัว การทำการเกษตรบางส่วนยังใช้ปุ๋ยและสารเคมี การบริหารจัดการขยะยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ ส่งผลให้ภูมิทัศน์ของหมู่บ้านไม่สวยงาม การบริหารทรัพยากรไม่คุ้มค่า กองทุนสวัสดิการต่างๆยังไม่ครบทุกครัวเรือน เกิดความเหลื่อมล้ำเรื่องสวัสดิการ การปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ไว้กินเองยังมีน้อย หวังพึ่งพารถพ่อค้าเร่หรือรถพุ่มพวง เข้ามาจำหน่ายสินค้าถึงหน้าบ้าน แต่ไม่ได้คำนึงถึงอันตรายที่แฝงมาด้วย ส่งผลกระทบสะสมต่อสุขภาพร่างกาย ที่จะตามมาในภายหลัง กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินงานโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง และอำเภอบาเจาะได้คัดเลือกผู้นำชุมชนตำบลบาเระเหนือ เข้ารับการพัฒนาศักยภาพผู้นำการเปลี่ยนแปลง เมื่อวันที่ 10-12 มีนาคม พ.ศ. 2564 หลังจากการเรียนรู้ ผู้นำทุกคนมีความพร้อมในการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาหมู่บ้าน ตำบล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ภารกิจที่ได้รับตามคติพจน์ภายใต้หัวข้อ 1 หมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และคัดเลือกบ้านยาโต๊ะหมู่ที่ 6 เป็นหมู่บ้านต้นแบบการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร บทบาทของผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการกระตุ้นให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการชุมชน พึ่งพาตนเองในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารมีดังนี้ ประชุมจัดเวทีประชาคม สร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางการดำเนินงาน ขยายผลผู้นำการเปลี่ยนแปลงให้เพิ่มขึ้น สนับสนุนการสำรวจข้อมูลเป็นรายโซนก่อนดำเนินการ เพื่อส่งเสริมให้ครัวเรือนปลูกผักทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก การจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ปลูกผักสวนครัวสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมให้กับครัวเรือนในแต่ละโซน มีส่วนร่วมในการจัดทำถังขยะเปียก ถังขยะมีชีวิต การขุดหลุมฝังขยะ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ติดตามสนับสนุนส่งเสริมประชาสัมพันธ์ ให้ครัวเรือนมีการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ทุกครัวเรือน กิจกรรมการประกวดโซน การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารต้นแบบ จัดเวทีประชาคม ค้นหาองค์ความรู้ ภูมิปัญญา และส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละหมู่บ้าน สนับสนุนการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่ เช่นกองทุนชุมชน การแก้ไขความยากจน โครงการโคกหนองนาโมเดล เป็นต้น การบริหารจัดการชุมชนของผู้นำการเปลี่ยนแปลง ภายในระยะเวลาดำเนินการ 3 เดือน จึงได้กำหนดโมเดลการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนากระบวนการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารดังนี้ ผู้นำต้องทำก่อน ณ บ้านพักหรือจุดตัวอย่างในหมู่บ้าน คัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบคือหมู่ที่ 6 บ้านยาโต๊ะ สร้างความรู้ความเข้าใจแกนนำในหมู่บ้าน ขยายผลจัดทำแผนปฏิบัติการ แบ่งหน้าที่รับผิดชอบร่วมกับนักพัฒนาสามประสาน กำหนดจุดกลางคือโซนศรัทธา ขยายผลเพิ่ม 7 โซน ตามจำนวนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และกำหนดจุดตัวอย่างของแต่ละโซน สำรวจข้อมูลก่อนการดำเนินการ กิจกรรมเอามือสามัคคีจุดตัวอย่างของโซน ขยายผลการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ส่งเสริมให้มีการใช้ถังขยะ การแปรรูปอาหาร ส่งเสริมช่องทางการตลาด นวัตกรรมในการขับเคลื่อนคือการบริหารจัดการแบบแบ่งโซน ถังขยะมีชีวิต ไม่มีวันเต็มไม่มีวันตาย ครัวเรือนมีอาหารปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือน แจกแลกขายขยายผลไปยังหมู่บ้านอื่นในตำบลและอำเภอ จากกระบวนการทั้งหมดทำให้หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คัดเลือกโซนดีเด่นระดับหมู่บ้าน ตำบล และประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน จากโมเดลดังกล่าว ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลบาเระเหนือ เชื่อว่าการจะเปลี่ยนชุมชนต้องเริ่มจากผู้นำ ถ้าจะพัฒนาคนต้องพัฒนาที่จิตใจ ซื้ออย่างรู้คุณค่า กินอย่างรู้ที่มา สวัสดีค่ะ